คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี สนับสนุนรายการโดย สินค้าจากรายการคืนปล่อยผี สั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook คืนปล่อยผี โอเค มาวันนี้คุณเกตเอาเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังฮะ
ก็เกดจะขอเป็นแบบเรื่องแบบเรียวๆเลยนะคะ
อืม
ก็จะเล่าย้อนไป ประมาณสองสองปีได้
ครับ
ครับ
ก็มีอยู่ทริปหนึ่งค่ะที่ว่าเป็นทริปที่แบบ แฟนนะคุณสามีอะค่ะ
อืม
เหมือนว่าเป็นทริปบังคับเขาอะเป็นคนที่ชอบเที่ยว เป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วล่ะจะเที่ยวกันเก่งมาก
เที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ครอบครัวเราใช่ค่ะจะไปกันแบบว่าไปขึ้นน้ำเอ่อขึ้นรถลงเรืออะไรไปกันหมดเลยแต่ตั้งแต่เกดนะคะเลี้ยงสุนัขน้องเฟรนช์บูลด็อกเนี่ย แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าจะไปไหนเนี่ยเกดจะไม่ไปเลยถ้าเกิดว่าไม่พาน้องหมาของเกดไปด้วยอย่าง
อืม
โอ้โห
น้อยเนี่ย
โอ้มัน
ครับ
หนึ่งถึงสองตัว
มันมันเป็นเรื่องปกติเออ
อืม
ใช่เกดจะ
ก็มีความเป็นห่วงอะเออ
เราจะห่วง ไปเที่ยวก็ไม่สนุกหรอก
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วสายเที่ยวของแฟนกับเกดเนี่ยคือมันจะเริ่มไม่เหมือนกันละ
อืม
แล้วทีเนี้ยเวลาการหาที่ที่พักของเขาอ่ะมันก็จะมีเงื่อนไขที่ว่า จะต้องมีน้องหมาพักเข้าพักได้ด้วยเพราะว่าเกดยื่นโจทย์แล้วว่าถ้าน้องหมาไม่ไปเกดก็ไม่ไป
อ่า อืม
คิดถึง
ครับ
ปรากฏว่าเขาอะค่ะก็แอบไปจองไปจอง booking ไว้เป็นเกาะแห่งหนึ่ง เป็นเกาะที่แบบเกดอะไม่เคยไปเลย รู้สึกหนาวนะ
เออเออเออ
<laughs> เป็นไม่เคยไปเลยอะนะคะอยู่ๆปุ๊บปั๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะเดินทางกันแล้วนะ
ครับ
ให้เกดเลือกเลยว่าเกดจะพาใครไปให้โควต้าสองตัว เกดก็เลยแบบจะพาใครไปทีไปดีนะอะไรเงี้ยแต่คือใจเกดแบบ ไม่อยากไปอ่ะเกดไม่อยากไปอ่ะไปไหนบอกไปเกาะ
อืม
ไปเกาะแล้วทีเนี้ยเกาะนี้นะเกดอ่ะอยากให้น้องวิ่งเล่นได้อะไรเนี่ย
อ๋อ
สามารถ open วิ่งได้เลยแล้วก็สุนัขท้องถิ่นไม่มีเขาพูดแบบนี้ เกดก็ความรู้สึกของเกดอะเวลา ถ้าอยากไปเที่ยวน่ะมันก็จะเป็นแบบผู้หญิงแบบ ซื้อชุด
อืม
อืม
ซื้อชุดใหม่
ครับ
คือไม่ว่าจะเที่ยวกี่ครั้งก็ต้องมีชุดใหม่
อืมก็เป็นเรื่องปกติ
<laughs> ใช่
อืม
หมวกต้องใบใหม่รองเท้าต้องใหม่
อืม
แต่ครั้งนี้แบบไม่อยากไปอ่ะ
อืม
ก็จะบ่นแบบนี้ไม่อยากไปอ่ะเขาก็จะแบบไม่ได้จ่ายเงินแล้ว สามวันสองคืนเขาพูดแบบนี้พี่จ่ายเงินเรียบร้อยละ
อืม
ก็แบบเก็บของไปก็แบบไม่อยากไปเลยอ่ะก็บ่นอยู่อย่างเงี้ย
เออ ใจไม่ค่อยอยากไปอืม
อ่า ก็นั่งรถไปกันอะนะคะขับรถไปประมาณห้าชั่วโมง
อืม
ไปถึงแล้วก็น้องหมาก็ไปด้วยสองตัวแล้วเกดเนี่ยก็ลงเรือ
ครับ
ลงเรือไปด้วยกันนะคะมันก็จะแบบมีความรู้สึกแบบทำไมมันดูแบบมันดูแบบไม่ไม่รู้สึกว่าเราอะตื่นเต้นกับทริปเนี้ย
อา
อืม
แต่ว่าอ่ะพาลูกมาเที่ยวลูกนี่หมายถึงหมานะคะ
ครับ
พามาเที่ยวด้วยพอไปถึงเกาะเท่านั้นนะคะปรากฏว่าความรู้สึกแบบโหไอ้ที่เขาบอกว่าสวยอะมันก็สวยจริงนะ
เออ
แต่พอเหยียบลงไปแบบความรู้สึกมันมีความรู้สึกตึ้งความรู้สึกมันตึ้งเข้ามาที่ที่ที่ตัวเกดอย่างเงี้ยค่ะแล้วทริปนั้นน่ะเกดจะเป็นทริปที่หน้ามุ่ยมากเลย
อา
หน้ามุ่ยเหมือนกับว่าโดนพามาลำบากอะค่ะ
ครับ
อืม
ทั้งๆที่คือหาดสวรรค์แล้วอะ
อืม
อืม
แต่ปุ๊กก็เดินไปถึงแบบเดินแบบลากกระเป๋าแบบโอ๊ยไม่อยากไปไม่อยากมาเลยอะลำบากเหนื่อยอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าทำไมมาเที่ยวครั้งนี้มันงอแงจังวะเขาก็
อืม
อืม
ว่าแบบเป็นอะไรเนี่ยอยากให้หมามาก็พามาแล้วแบบนี้นะคะเกดหนาวโทษที
ครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ยน้องหมาก็เดินไปพร้อมกับเกด
อืม
ปรากฏว่าไปถึงหน้าที่พักพนักงานขนกระเป๋านะคะพามาจ่อมอยู่หน้าทางหน้าเข้ามันเป็นบันได
อา
อืม
มันเป็นบันไดตรงกลาง
ครับ
แล้วเรือนนะคะมันเป็นเรือนไม้ยาวไปเลยแล้วความความคิดของเราคือว่าบันไดตรงกลางเนี้ยมันก็คือบ้านพักขึ้นไปเนี่ยมันจะมีซ้ายแล้วก็ขวา
อืม ครับ
ถูกไหมเพราะเราจองสองห้องพี่เกดอ่ะจะนอนกับลูกสาวคุณพ่อจะนอนกับลูกชายแล้วแฟนก็บอกว่าเกดเลือกเลยละกันว่าเกดจะนอนฝั่งไหน
อืม
พี่ก็ถนัดแบบโอเคขึ้นไปปุ๊บพี่ขึ้นทางซ้ายพอพี่ขึ้นไปทางซ้ายเสร็จปุ๊บเราก็แยกกันเลยนะคะเพราะว่าพี่อยากจะเจจัดกระเป๋าจัดอะไรปุ๊บปรากฏว่าเข้าไปในห้อง
ครับ
ครับ
เท่านั้นนะคะมันน่ากลัวตรงที่ว่าขอบคุณค่ะ
ครับ ๆ
พอเข้าไปที่ห้องอะนะคะ
อืม
เปิดประตูเข้าไปอะเฮ้ย
อืม
ให้เรามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเปิดก็แทบจะเปิดไม่ได้เลยนะประตูอะคือเด็กส่ง
อืม
อืม
กระเป๋าอะเห็นเราแล้วนะว่าเราขึ้นไปแล้วเราก็แยกไปทางนี้
ครับ
ครับ
พอเหมือนต้องงัดเข้าไปอะค่ะทุกอย่างมันเป็นไม้หมดเลย
ประตูเปิด โอ้โห
มันเป็นไม้หมดเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเปิดเข้าไปปุ๊บพื้นกระดานอะมันก็เอียงเอียงอะค่ะ
อ้อ
เอียงเหมือนว่าพื้นทรุดอะเสร็จแล้วที่มันก็เป็นแบบเป็นบ้านหลังเล็กๆเลยค่ะเกดลูกสาวแล้วก็น้องเฟรนด์สองตัวพอเข้าไปในนั้นน่ะมันแทบจะแบบไม่มีที่เดินเลยค่ะพี่
อื้อ
อ๋อเล็ก
เนตร
ฮือ
มาก
มันเล็กมากแต่ว่า
อืม ๆ
ตู้เสื้อผ้านะคะก็ยังอุตส่าห์ว่ามีวาง แล้วตู้เสื้อผ้าประตูบานมันอะก็เอียงเอียงเหมือนจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่
ครับ
แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งพอเข้าไปปุ๊บโต๊ะเครื่องแป้งก็เป็นไม้เหมือนไม้ไผ่อะ โอ้โห เอาเกดมาทำไมวะเนี่ย
อืม
แล้วเกดก็เดินเข้าไปในห้องนะคะมันต่อเนื่องกัน โอ้โหเตียงมันเป็นสี่เสาอะ แล้วมุ้งมันอะกางไว้หมดแล้วนะเป็นสี่เสาปุ๊บ พี่เน่เชื่อไหมว่า คนถ้าเกิดว่าเออเขาจะต้องเตรียมห้องพักให้แขกใช่ไหม
อา
แต่ปรากฏว่าเกดอะเห็น จิ้งจกนอนตาย
อุ้ย
เฮ้ย
เสร็จปุ๊บกวาดตาไป แมลงสาบนอนหงายท้อง
โอ้โฮ
เฮ้ยมันใช่เหรอ
เออ
ใช่เสร็จแล้วก็แบบเฮ้ย ทำไมมันสกปรกขนาดนี้อ่ะแล้วฝุ่นเขอะแล้วพี่เกดก็แพ้เป็นแพ้ภูมิแบบ
เออๆ ๆ ครับ
ไม่ใช่และ
อืม
ไม่ใช่และ ก็เดินไปที่ห้องน้ำต่อโอ้โหห้องน้ำเหมือนว่าใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยค่ะพี่เนตร
อุ้ยใช่เหรอพี่มันเปิดให้เข้าพักได้เหรอ
พระเจ้า เออ
มันไม่น่าได้นะ
ใช่งงไหมคะ
เออ
เกดก็แบบ ทนนะคะเพราะว่าโดนบ่นแล้วว่าเราอะงอแงแต่พี่เกดก็ไม่จับอะไรทั้งสิ้นน่ะเอากระเป๋าวางเสร็จปุ๊บพี่ก็นั่งแบบอยากจะร้องไห้อะถามแฟนบอกว่า
อืม อืม
มีรถมีเรือขึ้นฝั่งไหม
อืม
ไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่อยู่
อืม
แล้วแฟนบอกว่าเรือกลับไปแล้ว
เอ้า
ไม่มีแล้วเรือเที่ยวสุดท้าย เกดก็เลยบอกโอ้โห ฉันต้องอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอเนี่ยเขาบอกมีอะไร
อืม
แล้วมันก็ร้อนแอร์เปิดไม่ได้นะคะ
โอ้โห
อ้าว
จนกว่าจะช่วงเย็นค่ะ ประมาณกี่โมงไม่รู้เขามีจำกัดเวลาเปิดและปิด
จำกัดเวลาเปิดปิดแอร์
ใช่
รีสอร์ทอะไรมันโหดจังวะพี่
เออ
เปิดและปิดทีนี้เกดก็แบบ แอร์ยังไม่เปิดแล้วแมลงก็ตอมตาตอมหน้าเราเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วมันร้อนมาก
อือหือ
ครับ
กลับก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าขอผ้าได้ไหม
อืม
งั้นบอกว่างั้นขอไปนั่งตากแอร์ ให้แฟนนะคะพาเอ่อเข้าไปที่ห้องบอกว่าช่วยไปจัดการซากจิ้งจกให้หน่อยได้ไหมมันน่า
อืม
อืม
กลัว
อืม
ซากแมลงสาบด้วยพี่เขาก็เข้าไปจัดการให้ เขาก็เป็นคนไม่พูดอะไรนะ เกดก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะจนเย็นเลย จนเย็นเสร็จปุ๊บมันมีความรู้สึกแบบพอก็ต้องเขาเปิดแอร์ให้เอ่อไฟเปิดให้ละ
อา
เกดกับลูกสาวก็อยู่ในห้องคือเราอ่ะจะไม่ แสดงอาการให้ลูกเห็น
ครับ
เพราะว่าเขาเองเขาเป็นคนเฉยๆเราเองก็ไม่อยากสร้างความกังวลให้เขาละงอแงแต่คุณพ่อเขาคนเดียวพอ
ครับ
หมานี่อยู่ไม่ได้เลยพี่เนตร
อืมร้อน
โดนให้พลุกพล่านเลยไม่ใช่เขา
แปลกที่ด้วย
ปกติเนี่ยน้องหมาเกดอ่ะถ้าเกดอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ได้หมด
อืม
แต่พอมาครั้งเนี้ยเขาเดินวนรอบแบบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา แล้วเกดมีความรู้สึกบอกว่า ทำไมคืนนี้ฉันต้องนอนแบบเตียงมันเตียงมันอ่ะก็เหมือนกับว่า ขาเตียงมันนะคะ ปกติมันต้อง balance กัน
ครับ
อืม
ทุกอย่างมันเอียงหมดเลย
อ๋อเหมือนมันซุด
ขาเตียงก็เอียงอะไรก็เอียงพื้นกระดานก็เอียง จู่ๆนะคะเกดก็บอกว่า อยู่ไม่ได้ แต่ต้องอยู่ให้ได้ต้องทำยังไง สักพักหนึ่งอะค่ะ มันมีเหมือนคนน่ะ
เออ
เดิน
อืม
เดินเกดมองไปที่หน้าต่างอะนะคะห้องมันแคบๆเลย
อ๋อ
มีเหมือนคนเดินเดินอยู่ตรงริมหาดนอกนอกบ้านเอบ้านพักเรา
ครับ
ครับ
ก็มองตาม มองตามเขาเดินไปทุกอย่างมันมืดหมดเลยนะ ไม่รู้นึกยังไงค่ะ เกดบอกว่าบอกกับลูกบอกว่าเดี๋ยวมานะหนูอยู่นี่ก่อน
อย่าบอกนะว่าตามอ่ะ
ใช่
อุ้ย
เดินตามเขา
โอ๊ย
โคตรกล้าเลยครับ
เออ
แล้วมันมืดแล้วเดินผ่านแบบไม่เดินแล้วมันเชื่อมกันหมดใช่ไหมคือห้องพี่เกดห้องแฟนจะเชื่อมกันพี่เกดเดินลงบันไดแล้วก็ตามคนคนนั้นไป
ครับ
เสร็จปุ๊บเดินไปแล้วมันก็ไปขึ้นบันไดอีกอีกที่หนึ่งข้างๆกัน
อืม
แล้ว เอ๊ะคนมันหายไปไหนแล้ววะ
อืม
อืม
นึกว่าพนักงานตอนแรกคนมันหายไปไหนแล้ววะจะบอกว่าน้องมีห้องใหม่ไหม
ครับ
คือพี่อยากเปลี่ยนห้อง
ครับ
อืม
พี่อยู่ไม่ไหว ปรากฏว่า เหมือนกับเขาพาเรามาตรงนี้ค่ะพี่เนตร
อา ๆ ๆ
เสร็จปุ๊บแต่มันยังมืดอยู่นะ
อ๋อ อ่าฮะ
พี่เกดก็เลยเดินขึ้นไปมันก็มืดทั้งแถบเลยไม่มีคนพัก แล้วก็เข้าไปในห้องนั้นเปิดเปิดไฟดู
ครับ
ปรากฏว่าห้องสะอาดเอี่ยมใหม่
อ้าว
อ้าว
มาก
อ้าว
ใช่ เสร็จแล้วบอกเอ้า แล้วทำไมห้องนี้มันสะอาดเอี่ยมอ่ะ
เออ
เพราะว่าพี่เกดก็ไม่ได้ไปสำรวจห้องแฟนนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยเรานอนห้องนี้ได้นี่ว่า
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้โอเคเลย
อืม
ก็เลยเดินลงมาเสร็จปุ๊บก็ไปบอกแฟนบอกว่า มันมีห้องใหม่นะเกดขอย้ายได้ไหมเพราะเกดอยู่ไม่ได้จริงๆพี่มาดูห้องเกดเถอะว่าห้องเกดมันน่ากลัวขนาดไหน
อืม อืม
ครับ
พี่เขาก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวพี่โทรหานะโทรโทรบอกเขาพนักงานมาทันทีเลย
ครับ
มาทันทีเลยก็บอกว่าได้ได้ได้ถ้าพี่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ พี่ก็ได้เปลี่ยนห้องใช่ไหมเสร็จปุ๊บพี่อยากไปรอที่ห้องใหม่เลยนะคะพนักงานขนอะไรมาทุกอย่างหมดเสร็จสรรพปุ๊บ ประตูพี่ปิด โอเคแล้วคืนนี้เกดรอดแล้ว
อืม
อืม
มีความรู้สึกแบบนี้เกดปิดประตูไปนะคะ ประตูอ่ะมันเป็นประตูไม้แล้วมันมีม่านเหมือนเป็นม่านสั้นๆนะคะปิดช่อง
ครับ
อ๋อ
กระจกไว้
อ่า
เชื่อไหมว่าพอเกดปิดประตูสักพักหนึ่งเกดก็ ไม่รู้อะไรอ่ะคือยังไม่ทันจะหันเหมือนว่าจะหันตัวเข้าเตียง
อืม
หันไปมองอีกทีหนึ่งผ้าม่านมันปลิวอ่ะ
อือฮึ
อุ้ย
ผ้าม่านที่ประตู มีแค่ขนาดนี้ค่ะระดับ
ครับ
อืม
สายตาปลิวแล้วเปิดมามันมีคนนะคะใส่ชุดขาวเหมือนเดินออกไป
ฮะ
เออเหมือนกับเขามาส่งหรือเปล่าเกดก็เห็นแบบเดินออกไปแล้วก็ลงบันไดเกดก็ยืนมอง เฮ้ย ใครวะ ว่าอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บคืนนั้นนะคะเกดก็แบบโอเคนอนได้ละอะไรละแต่น้องหมาเกดอ่ะเขาจะนอนข้างๆเกดแล้วสัญชาตญาณของ French Bulldog คือ จะไม่ร้องครางหงิงหงิง
อืม
อืม
ไม่เลยจะเป็นหมาที่แบบเงียบมาก ลูกร้อง
เอ้า
อืม
ร้องแบบ กลัวเหมือนเสียงความรู้สึกเขากลัว
เออ
ครับ
พี่เกดก็บอกว่าฟางนอนนะลูกนอนแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ เขาก็เหมือนกับว่าเขากลัวอะไรไม่รู้อะนะ
ครับ
แล้วคืนนั้นน่ะนอนไปอะนะคะ ได้ยินเสียงดนตรีไทยทั้งคืนเลย
อืม
<laughs>
มาจากไหน
จริง
คลาสสิกเลยพี่ดนตรีไทยบนเกาะ
อ๋อ
ๆดนตรีไทยทั้งคืนเลยพี่เนตร
เออเออ
จนเกดไม่ได้นอนเลยคือนอนไปแล้วเอามือเนี่ยค่ะจับลูกหมาไว้เพราะว่าเขาครางเขากลัวเขาสั่นต้องลูบเขาไว้บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่อยู่นะลูกแม่อยู่
อืม
แต่ลูกสาวหลับไปละ เช้าขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะบอกว่า กลับเลยนะไม่ต้องอยู่ให้ครบเพราะว่า
อืม ครับ
อยู่ไม่ได้
อืม
ประมาณนั้นเสร็จแล้วทีเนี้ย ก็ยังมีแบบถ่ายภาพไว้นะขำๆบอกว่าเออดีเนาะที่เนี่ย
ครับ
เขา service ในการมีดนตรี
ดนตรีไทย
ดนตรีไทยกล่อมกล่อมเราทั้งคืนเลยพี่เนตร
เออ เออเออ
ก็มันเป็นเรื่องที่แบบ สั้นๆนะคะที่ว่าเจอกับตัวและเห็นกับตา
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นการที่ทั้งทั้งเห็นทั้งสัมผัสแล้วก็ได้ยินเสียง
อื
คำว่าดนตรีไทยมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ม เออมันมาในจากในห้องเราหรือว่ามันเป็นเสียงจากนอกเข้ามา
มันเหมือนเป็นเสียงจากข้างนอกค่ะอยู่รอบๆห้อง
อ๋อ อืม
แต่สุนัขนี่คือ ร้อง
อ่า
เดี๋ยวก็แบบ สะดุ้งขึ้นมาแล้วก็งิ่งแบบกลัวอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่าอ่า อืม
ปกติสัญชาตญาณเขาไม่เป็น
อืม คือถ้าถ้าถ้าคิดกันตามแบบนั่นเนาะอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ดูแลตัวเราก็ได้แล้วก็ท่านก็พามาให้อยู่ตรงนี้
อืม ครับ
ถ้าเกิดอยู่นอนในห้องนั้นก็อาจจะมีปัญหานะ ผมมีความรู้สึกอะ
พี่ พี่เกดได้ถามเขาไหมว่าห้องนั้นมันเป็นยังไงทำไมมันสภาพมันเป็นอย่างนั้น
เออ
เขาบอกว่า เขาอะไม่ได้ตั้งใจมาให้พักห้องนี้
อ้าว
เขาแก้ตัวแบบนี้พี่เกดบอกว่าเอ้าคุณคุณส่งกระเป๋าเราตรงนี้
อืม
เราก็ต้องพักที่นี่ถูกไหมอะเพราะว่ามันเป็นเรือนคู่
อืม อืม
บันไดตรงกลางก็ต้องซ้ายกับขวาแล้วมันก็เว้นไว้เป็นเรือนคู่
อืม
แต่คุณบอกว่าคุณไม่ได้ตั้งใจเราพักห้องนี้
อืม
แบบนี้เขาเขาพูดแค่นี้เองค่ะ
อื ม
ทุกวันนี้ตั๋วพี่ยังอยู่เลยพี่บอกพี่ไม่ไป ไม่ต้องไม่ไป
แล้วเราแล้วเราตกลงโรงแรมที่ที่จองเนี่ยมันใช่ตรงนี้ไหม
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
คือเก๋นะไม่ได้รู้รายละเอียดก่อนไปเที่ยวเลย
อืมอืมอืม
เอ่อสามีอาจจะเป็นคนคนดูเขา
ครับ จัดการทั้งหมด
ใช่โจทย์แค่ว่าเกาะที่ไหนก็ได้ที่ สุนัขสามารถวิ่งได้ไกลไม่มีสุนัขท้องถิ่น
อืม อืม
นั่นแหละค่ะแต่คือมันเป็นความแบบประจนภัยของเกดที่แบบโหทั้งคืนเลยอะพี่เนตร
<laughs>
นะ
เข้าใจเข้าใจ
เอา
feel เลยอะว่าแบบ
เออ
เวลาไปเจอห้องพักที่มันแบบไม่โอเคอะ
เออแล้วสุนัขนะ
ใช่
สัญชาตญาณเนี่ยมันก็อย่างที่รู้กันนะครับก็จะจะเห็นก่อนเราอะเอาพูดตรง
แล้วใช่ แล้ว French Bulldog นี่อุ้ยโทษค่ะ French Bulldog นี่เขาจะนอน
อืม
แต่ไม่นอนเลยนะคืนนั้นน่ะ
อืม
คือเกดกับลูกนี่แบบนอนเหมือนนอนจับมือกันอะ
ชุดขาวนั่นใคร แล้วดนตรีไทยเปิดทำไม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คือเกาะที่พูดเนี่ยผมรู้นะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องนั่งเรือข้ามไปขับรถกี่ชั่วโมงเนี่ยเราวัดระยะได้มันจะประมาณนี้น่าจะ
อืม
อืมอืม
ใช่ประมาณนี้ซึ่งมันเป็นเกาะยอดฮิตอ่ะ
โอเค
เออ เออเกาะยอดฮิตอ่ะใช่ไหม
ถ้า
ยอดฮิตอ่ะยอดฮิตอ่ะ
ถ้า ถ้ามีเรือนไม้เก่าๆหลายที่ผมก็พอพอจะนึกออกโอเคมี
เออ <laughs> นะครับก็เข้าใจได้ฮะแต่ว่าเพลงดนตรีไทยเนี่ยมาจากไหน
มาจากไหน
เนาะ
จริงค่ะ
อืม
ยังแบบยังเป็นมุกตลกของเกดเลยบอกประมาณว่าลูกลูกสุนัขยิ้ม
อืม
มามาดีจังเลยนะคืนเมื่อคืนเรามีดนตรีไทยฟังทั้งคืนเลย
อืม
อืมอืมแต่แต่แต่แฟนไม่เจออะไร
<laughs> ไม่เจอคนนี้ไม่เคยเจออะไรค่ะ
เออ เออ แต่ชอบฟังเรื่องผี
ใช่แต่ไม่เคยเจอ
มา มาตกที่เราหมดเลย
ใช
<laughs>
่
ใช้โควต้าไม่คุ้มเลย
ใช่ใช่ใช่